ว่าด้วยความสำเร็จ
ท่านที่เชื่อและศึกษาในสายพราหมณ์คงรู้จักกันดี เพราะท่านเป็นองค์ปฐมแห่งความสำเร็จ ทุกครั้งที่ทำการมงคลต้องอัญเชิญท่านเป็นอันดับต้นๆ คงหนีไม่พ้นองค์พระพิฆเนศ แต่รุ่นนี้อยู่ในปางของบรมครูศิลปะใต้ มือจับงวง งวง จับไว้ทำมาหากิน งาหักหนึ่งข้าง มือถืองา หมายถึงมีอาวุธติดตัว ใส่กำไลแขนขา หมายถึงได้กำไรตลอดเวลา ใส่รูปประคำที่คอ เพิ่มสติปัญญา ด้านล่างว่าด้วยสุริยันจันทรา การคุมกาลเวลาทั้งกลางวันและกลางคืน ด้านหน้าที่หูท่านมียันกำเนิดว่าด้วยการรู้ตัวก่อนเมื่อมีเพศภัย มีขนาดเล็กพกพาสะดวก แต่พุทธคุณเน้นเรื่องความสำเร็จในราคา 1,000 บาท ท่านที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เพจเป่ามีตัง หรือที่เบอร์ 0639565656 เป่ามีตังยินดีให้บริการทุกท่านนะคะ